ห้องตัวนี้เนาะ
สบายดี ทุกคนเนาะ มื้อนี้สิพามายิงเอาแลนเนาะพี่น้องมาหากินน่ะพ่อแลนมาไหลขึ้นต้นไม้ เดี๋ยวสิยิงเอานี่เซียน เพิ่นห่างปืนอยู่นี่ นี่แลนมันอยู่ในต้นไม้นี่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เซียนเพิ่นสิยิง วงหนึ่งแลนเมื่อเอาปืนพี่น้อง เป็นครึ่งชั่วโมง
แง่มันมีบ่เนี่ยเหี้ยบ่ล่ะบ่
ฮะ
เล็กแง่มันเหี้ยนะ
เหี้ยอะไรได้
โอ้มันอุ่นนะ
หาไม่แง่นะ
นี่ฮักคอไปเสีย
เอาเอาไม้เพกมันยังเหนียว นี่แลนมันขึ้นอยู่ยอดพี่น้องมาเฮา
หลัดด้วยลูก
มันอยู่เทิงบ่
ขอหลัดเด้อ
เออ
มันบังนะ เหยียบโลกมันโตนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นมาก่อน นี่ตุ๊บตุ๊บ เอิ้นมาก่อนยันแลนมันโตนเนาะ ร้อยยังมอง เออนี่นี่โอ้พี่พี่พี่ นี่เพิ่นจะยิง
ยิงแลน ยิงแลน
ยิงแลนเนี่ย
โอ้ยจะห้อยเลย ไฟไหม้
มันจะปิ่นมาทางนี้กว่า
ยิงไม่ได้ห้องปืน มันเห็นแต่แอวมันเลยลูก เด้อเด้อ
เออ
เป็นไงลุง บ่ถึงจะเพิ่นหัวเลยเนาะ มันบังมันบ่ได้อันขับบ่ได้เอามาเอาเอาเอามาทำทูมาเอามันมันยัด
เดี๋ยวหยัดปืนมาพี่น้อง
หันง่ากุ้งตัวยอดมันมันโง่ฮะ
โอ้ เดี๋ยวพี่น้องนะเห็นแต่สวงมันนะแล้วมันมืด
มันบ่อยากเห็นหูนะมันบังมันบ่อยู่แปลนนะ
ขึ้นไปยิงไปย่านเพิ่นโดด โอ้ข้างนี่เพราะ
คุณขนาดนั้นคุณนะลูกฮะ
ข้างนี่เห็นเบิดมันเห็นแต่ทางหลังมัน เดี๋ยวมันหลัดเล่นพี่น้อง นี่นี่มันอยู่ในป่ายเนี่ย ประมาณ สิบสิบปลายเมตรนะ เดี๋ยวถ้าพอมันยังหยัดปืนเนาะ นั่นแล่นมันอยู่บนนะพี่น้องเห็นแต่ขามันกับดาบอยู่
ห่อยังอยู่
จักเด้
ห่อยังอยู่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้ง แล่นมือเอาปืน เป็นสองกิโลเผื่อไปมากับ อันนี้ขึ้นไปคล้องยันมันโดด
เมื่อมึงว่านะ
เห็นเห็นชั้นหลังมันน่ะ นี่มามันเนาะ มือ พลาดจะเห็นมันเนาะพี่น้อง มาหากินก็เห็นหมาไล่ขึ้น แต่บ่ฮู้สิได้บ่มันสูงเกิน ทั้งลุ่มนี่ก็เป็นห้วยนะยามโดดลงห้วย
เหยียบรถของโจรเนี่ย
เออ ยัดแล้วแหละ เดี๋ยวในเพิ่นยัดเพิ่นยัดปืนแล้วแหละเพิ่นสิยิง มันไต่ขึ้นไปพวกพี่น้อง
เห็นแต่ปลายหางเงา
นี่พี่น้องเห็นแต่หางแลนโอ้ยมืดเนาะ แลนโตประมาณสามสี่นิ้วนะ หามุมยิงพี่น้อง ย่านแลนโตน อ๋อ
นี่เงาหางมาเลยนะ นี่ผ่ามันอย่างนี้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ต้องมือ นี่มันง่ายง่าย
เดี๋ยวเรามาลัดข้างนี้ก่อน
ไปลาดทั้งคือลาดทั้งมาเดี๋ยว นี่ครับ
สิยิงกับกระเทินเนาะ เพื่อจะยิงห่างมัน
เออตีเลยเด้อ ถึงเลยนะฮะ
เห็น
เพราะเริ่มที่โตนฮะ
เห็นเลือดย่อยบ่
อย่างนี้ถึงแล้วนี่มันก็ด้วยด้วยด้วย
ยิ้มยัด
เห็นใช่ปะ
บ่
มันตีก็ด้วยก็ด้วย มันขึ้นใบแล้ว ไม่เรื่องไอ้บ้านมันมันเจ็บนะดินะนะ
โอ้
มันถึงเจ็บนะ
เฮ้ยพี่น้องในป่ายนะ
มันราบอยู่นะ
พอเห็นเลือดมันจะได้เงาหางมันเวลาเราผมก็เห็นเห็นนั่น
ปลายตัวใด
เงาหางมันเลือดมันย่อย
โอ้แม่นแต่ว่าตัวนี้กับหางมันพลาดอยู่นะ
เออหางมันเลยนะ
ย่านได้มือเบิดก่อนพี่น้องยิงแล่นนี่ยิงเบิดมือเบิดมาดถูกได้
ว่า มันบ่ถืออีนะใช่
ถ้า ปืนลูกกดหรือปืนแวงเนี่ยยิงเนี่ย คราวเดียวก็ได้ แต่ว่าปืนเรามันปืนโบราณนะ ใส่จักซิบลูกนะ
ลูกหนึ่งบ่ถือกับลูกหนึ่งบ่
เออ
บังนี่ก็มันขึ้นยอดเลย
เอามังหาเคยเห็นอยู่
เห็นอยู่นะมันบ่ชัดเจน
โอ้ยเห็นแต่หางมัน
อืม มันเห็นมันเห็น
ไม่ปลายมันมันดอกเนาะ
เห็นก็ไม่ยิงแล้วบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ โอ้เดี๋ยวเห็นกระตุกแผ่นหลังมันนี่
เออทีนี้มาเบิ่ง แม่ยิง
เดี๋ยวเบิ่งสิซูมให้เบิ่งพี่น้องให้ชัดเลย เห็นบ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิวงกลมให้หน่อยนี่ เด้ เด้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 
เอาถือไว้ถือไว้ ปลาก็คือตายไป
มาหาปลาเนาะแต่ว่า มาพ่อแล่นนี่ได้แล่นนี่ก็เมื่อแล้วพี่น้อง
มันก็บ่ตื่น
โคกบ้านเฮาก็ยังมีแล่นหลายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาพามาไปบ่พอมื้อหนึ่งกับมื้อหนึ่ง เดี๋ยว
กูสิเฮ็ดโลด
เดี๋ยวสิมาลัดพี่พี่น้อง
แล้ว
บ่ถึกอีกพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิขึ้นยิงเนาะบัดนี้
อ่ะอ่ะยิงยิง
เดี๋ยวเพิ่นสิยัดให้
ยิงจ้ะ
เดี๋ยวตอนนี้ข่อยสิยิงลองเบิ่งเนาะพ่อเพิ่นให้ยิง
โตลงมากูก็จะขุกโลด
เห็นเห็นเห็นแต่หลังมันนะ
นี่ใช่ครับ ฮะ บ่ได้มันสูงมันขึ้นเดียวมันบัง
ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นมันยังมันโตอยู่ที่มันหก
โอ้ยมาก็มี
มามันก็บ่ทันนะ มันบ่ทันมามันสอก
นะขึ้นนกกิ๊กนั่นนั่นผู้นี้นี่
โอ้บ่ได้ แน่ก็ขับเรือทำนี่
พูดดอกแกบุ้มเลย
บุกเอาดอกใหม่สิ เอ้ายิงเอา ทีนี้ถ้าใช้มันก็ยากนะเขาจะมาให้นี่ นี่นี่ค่ะนี่นี่
ตกตกตก
ถือเลยนะจะลงขันมันถือมันทำมันบุตุ
โอ้เลือดเลือดจนไหลในช่วงนะ
เออไรแล้วมันตกถือแล้วทั้งถือมันทำบุตุ
ถึกเลยพี่น้อง
มันหยุดวันนั้นมันตีนหยุดมันถือแล้ว
มันยังบ่ตก เห็นเลือดไหลในช่วงมันนะ เดี๋ยวมันกระดาบกระดาบจะว่ามันสิโดดไปจัง
มันไปทางไหน
ยังบนเก่าให้เฮ็ดคักบัดนี้ตก
เอายัดอีกยิงจนมันมือมันมาเลยสิซอยนะ ยัดเองอ่ะ ไปหลับ
นี่เด้อพี่น้องกับดาบอยู่เห็นบ่
ยิงอีกบาทนี้ ตกนะ บาทนี้บาทนี้ตกนะบาท
นี่บ่นี่ กล้องมัวแท้ๆ
มันเขามันขึ้นคักมันนี่คักมันยิงหนึ่งหนึ่งนี่นะมันบ่ขึ้นปานนี้
ถึกแล้ววงหนึ่งนี่เขายังบ่ตายถ้าถ้ามันบ่ตายนี่มันอยู่บนมือแท้ๆเลย
โอ้เขาคำ
อ่ะ ถ้าใจมันบ่ขาดมันบ่ได้ตกได้แลนนะ โอ้ย ถ้ายิงเบิดมือเนี่ยบ่ได้ก็จำเป็นขึ้นคล่องแหล้ว
ไปชั้นศูนย์
นี่นี่เห็นบ่
ตัว
ตัวใหญ่เติบประมาณสี่นิ้วแหละ ได้บ่เนาะ
เก็บป่านนี้นี่แต่มันสิตกฮะ มันสิตกแล้ว
มากาดนี่มันบังหงากอก
นี่นะเอาอยู่นี่รู้นะ หาไม้นะมาเสียบทำง่ายนะ
นี่
เอาอยู่หันนะ
หยัดแล้วเลย เจ้าจะยิงบ่
บ่มึงยิงเราบ่ยิงไงฮะ บ่อยากยิงยิงมันบ่ถึก
<laughs> โฟเนี่ยยิงเพิ่นยิงบ่ถึก
ยังบ่เห็นหู
ปืนแตกคักอยู่
คือว่า
ยิงวงหนึ่งนี่มันจุดเสดิร์ดพี่น้อง ฮัก บ่ตก
วันนี้ยังเสียมันจัง
ยังอยู่บนคือเก่าบ่
มันเออนี่ของเก่า มันนอนขัก
ยังบ่ตกอยู่พี่น้องเอ้ยยังนอนอยู่ยิงสี่ห้าบาทแล้ว เห็นบ่นี่
ขึ้นนะบัด
ยิงอีกบาทหนึ่งเนาะบ่ตกก็ถือขึ้น
ขึ้นนะบัด
หากมันก็แล่นบ่ไหวดอกมันถึกเจ็บมันถึก
ขึ้น เจ็บเลย มันถึกเจ็บแล้วมันมันสิเป็นอื่น อ้าอ้าเอาบัดใดก็ได้
มันยิงสองบาทถือว่าสองบาทได้
อืมนี่มันโต
หากบ่ตก
บ่โต
ใส่ลายลุงนี่พอ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวสิยิงอีกเนาะ
อ่ะกูจะไปหลัดเลยกูเอาแน่กระขักเด้อเอากระขักเด้อ แน่กระขักว่าจะยิง
เพิ่นสั่งให้คักๆบาดนี้
มัน เหนื่อยนะเหนื่อยจะเหนื่อยยิงไง
ในพานเก่าเพิ่นบ่เห็นหงส์เมื่อให้ร้านถ่ายให้ยิงอีกบาทหนึ่งเนาะบาท
มันบ่ตกมันให้เมฆนั่น
บาทที่สามบาทที่สี่ที่ห้าแล้ว
เออ พอตก ยิงบาดใช้มกขึ้นแล้วบาด
เนี่ย ยิงสิยิงอีก
แน่กระขักครับ มันนั่นนะ
วังหนึ่งนี่ ยิงดอกกระดาษบ่แตก
นี่คือไปข้าง ข้างนี่นะ
บ่ถึกบาทเนี่ย
ถือบ่ บ่ถือ
บ่ถึก
ขึ้นเบิ่ง
เดี๋ยวก็จะขึ้นไป คล้องมึงเนาะให้พ่อมันลัดอยู่หลุมถ้ามันโตนให้เพิ่นไล่
มันเมื่อยยิงเลยมันประตู
เมื่อยยิงแล้วยิงสี่ห้าบาทมันสูงเกินพี่น้องเอ้ยประมาณ สิบสิบเมตรเลยนะพ่อ ประมาณสิบสิบห้าหรือว่าสิบเมตรนี่แหละ ว้า เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดบ่วงเนาะ
เลือดมันก็อาบยำเงาห่าง
ยิงถึกหางยิงถึกช่วงได้เกือบขี่บอลใกล้ๆขี้แห่นะ
เออ
เห็นอันนี้มันไหลอยู่ มาตอนเที่ยงเที่ยงเนาะเลยเห็นเนี่ย มาหาของกินเที่ยงมาแบบพอดีพ่อแลน นี่พี่น้องเอ้ย ได้แล้ว
มันบ่ตก
มันบ่ตกขึ้นไปคล้องเอาจนเมื่อไงเป็นครึ่งชั่วโมงบ่
มันมีแต่ ปืนถือมีแต่เลือด
นี่ปืนถึก นี่ได้แล้ว
นี่พี่น้องก่อนจับเบิ่ง
อ่าพี่น้องจ้างให้เบิ่งเอาจ้างให้เบิ่งนะพี่น้อง
นี่เซียนเพิ่นตัวจะป้าได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นตาย้านวะ
<laughs>
เซียนเพิ่นเป็นตาย้าน
ต้องหาคุดเอาหลงนี่แหละ
โอ้ยอยู่ประมาณโลหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
กว่า
กลัวบ่ใหญ่เติบได้สามสี่ห้านิ้วผู้ใด ฮ่าตัวแรกเนาะพี่น้องปีนี้หังก็ได้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง